สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วเขาด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้ขอคุยกับอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับที่คุณผู้ชมชอบดีนะครับโดยเฉพาะการวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมานะครับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรสวัสดีครับอาจารย์สมชัยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณนุครับ
ประเด็นอาจจะล่อแหลมนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมทางบ้านขอให้เราถามคำถามนี้กับอาจารย์เลยนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกคนที่32ของประเทศไทยกล้าหักคุณธรรมนัสไหมครับ
คือผมไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องไปหักกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน สองก็คือภายภาคหน้าเนี่ย ยังพึ่งพาอาศัยกัน อาจจะต้องจับมือกันในการตั้งรัฐบาล ภายภาคหน้าด้วย เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ย ไม่มีความจำเป็น จะต้องไปหัก นะครับ ก็คงอยู่ด้วยกัน ต่อไปแหละครับ วันก่อนเห็นนั่งคุยกันในห้องใช่ไหมก็ห้องนายกรัฐมนตรี
ทานข้าวด้วยกัน
ที่ทำเนียบใช่ไหมก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ภาพต่างๆที่ออกมาเนี่ย ภาพที่คุณธรรมนัส ไปกราบ คุณพ่อของคุณอนุทินใช่ไหมครับ อันนั้นก็เป็นภาพที่ดูอ่อนน้อมดีนะครับ ก็ดูรู้สึกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อกัน หรือกรณีของ ผู้ช่วยเขาอะที่เป็นทนายอะนะที่บอกว่าเป็น
อ๋อธนดล
ธนดล นะฮะเพราะว่าเขาก็แก้ปัญหาไปได้แล้วนะ บอกว่าเนี่ยไปเป็นทนายให้กับคนนู้นคนนี้ใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าอ่ะเขาวางมือแล้วเขาก็ไม่เกี่ยวแล้วเขาถอนตัวจากการเป็นทนายแล้วไม่เกี่ยวข้องกัน มันก็ดับ
กับเป็นสมิธแล้ว
กลับ กลายเป็นสถานการณ์ปกติไปแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นสถานการณ์ร้อนจะมีอะไรอีกเหรอครับที่เป็นสถานการณ์ร้อน
อาจารย์แต่ว่า ใน วงการสื่อโซเชียลออนไลน์เนี่ยทุกคนก็ไม่ค่อยชื่นชอบคุณธรรมนัสนะครับ อาจจะไม่มีหลักฐานว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่ามันก็มีกระแสว่าถ้า ท่านนายกเนี่ยอุ้มคุณธรรมนัสเนี่ยก็เท่ากับท่านนายกอนุทินเนี่ยก็จะเสียภาพพจน์ไปด้วยหรือว่า เหมือนกับอุ้มหรือแบกเอาไว้อะครับอาจารย์ไม่คิดว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาจะยอมเสียเรตติ้งหรอครับถ้ายังต้องอุ้มคุณธรรมนัสเอาไว้อะครับ
คือ ประเด็นของคุณธรรมนัสนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขามีอดีต หลายต่อหลายเรื่องซึ่งคนในสังคมเองเนี่ยก็เคลือบแคลงสงสัย นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่ ไปโดนจับในต่างประเทศใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นกรณีหนึ่ง หรือกรณีของการที่อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาต่างๆ บางอย่างนะครับอย่างเช่นมีการกล่าวหาว่าได้โควต้าของสลากกินแบ่งต่างๆอะไรเข้ามาแบบนั้น มันก็จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้คนเองเนี่ย อาจจะเคลือบแคลงสงสัย ไม่ไว้วางใจ หรือแม้กระทั่งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับสแกมเมอร์เนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่าบางทีก็ยังลอยๆอยู่นะไม่ได้เป็นข้อกล่าวหาที่ประเภทมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเคยคุยกับคนคนนี้เคยประชุมด้วยกันเกี่ยวข้องกันแค่ไหนไม่รู้นะครับ หรือ คุณรังสิมันต์โรมบอกว่า ทั่วโลกก็เชื่อ ว่าคุณธรรมนัสเกี่ยวกับสแกมเมอร์ ดังนั้น ก็ต้องปลดคนคนนี้ออก มันไม่ใช่หลักฐานนะมันเป็นความเชื่อและทั่วโลกคือใครมันก็ยังไม่ชัดเจน ดังนั้น สิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ย มันก็ยังไม่ได้เพียงพอที่จะไปชี้ว่าเขาเกี่ยวข้องโดยตรง นะครับ ก็ต้องไปร้องสิก็ไปดำเนินการ นะจะจัดการในขั้นตอนไหนก็ว่าไปจะร้องยังปปช.ร้องปปง.เรื่องการฟอกเงิน นะฮะร้องตำรวจที่ดูแลเกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ไปร้องเอาหลักฐานไปยื่น และถ้าหากว่าคุณธรรมนัสแกผิดเองนะครับ ผมคิดว่าแกก็ต้องหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรี นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาได้แต่ เพียงแค่กล่าวหาต่อกันนะครับเพราะนั้นก็ยังไม่ได้เป็นอะไรที่ ถึงขนาดว่าวิกฤตอะไรมากมาย
อาจารย์ กำลังจะบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยก็ยังสามารถที่จะอุ้มคุณธรรมนัสหรือให้คุณธรรมนัสเนี่ยเป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลได้ตราบเท่าที่พรรคส้มยังไม่เอาหลักฐานมาแฉให้มันชัดๆว่าผิดตรงไหนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ยังไงไม่ใช่เป็นข้อกล่าวหาลอยๆคือต้องมีหลักฐานแบบว่าฟาดปุ๊บคุณธรรมนัสตายเลยคาสภาอย่างเงี้ยอย่างนี้คุณอนุทินเนี่ยเสียหายแต่ตอนนี้มันแค่ข้อกล่าวหาลอยๆอาจารย์จะบอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณอนุทินก็ชิวๆอุ้มได้ต่อ
ครับ
ใช่ไหมครับ
คือทุกคนก็อยากเห็น แล้วก็ถ้ามีเนี่ยก็ควรจะยื่นต่อคุณอนุทิน และถ้ายื่นปั๊บเนี่ยผมก็เป็นเหตุผลเพียงพอว่าคุณอนุทินนั้นนะจะตัดสินใจอย่างไร ถ้ามีหลักฐานว่าผิดเนี่ย ถ้ายังอุ้มอยู่เนี่ยคุณอนุทินเสีย แต่ถ้าหากว่าหลักฐานไม่ชัดเจน ว่ากันไปว่ากันมาแบบนี้เนี่ย การที่จะเอาเขาออกเนี่ย มันก็เสียหายทางการเมืองเพราะเขาถือว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล แค่เขาถอนตัวเนี่ยขนาดไม่ถอนตัวเสียงยังเป็นเสียงข้างน้อยเลยแล้วให้เขาถอนตัวจะเหลืออะไรอ่ะ ถูกไหมฮะ
อืมอ่ะ หรือถ้าจะพูดตรงไปตรงมานะอาจารย์ก็คือว่าจริงๆนอกจากพรรคส้มเนี่ยเป็นฝ่ายค้ำให้ค้ำรัฐบาลให้สามารถคุณอนุทินเป็นนายกได้เนี่ยคุณธรรมนัสก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ คุณอนุทินมาเป็นนายกได้เหมือนกันใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็พรรคอันดับสองที่อยู่ในรัฐบาลขณะนี้คือพรรคอะไรล่ะ ก็คือพรรคกล้าธรรมถูกไหมฮะที่มีเสียงอันดับสองในพรรคร่วมรัฐบาล แล้วคุณไปหยิบขานั้นออกเนี่ยมันก็ล้มทันทีเหมือนกัน นะครับ มันก็ไม่ค่อยเป็นเหตุผลแล้วครับว่าอยู่ดีจะไปหยิบขาที่ค้ำยันตัวเองออกไป
อาจารย์มองเรื่อง วันนี้ที่ท่านนายกอนุทินเนี่ยเรียกหน่วยงานราชการหลายๆหน่วยงานเนี่ยแล้วก็มาเซ็น MOU เพื่อที่จะปราบสแกมเมอร์เนี่ย อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะเพราะว่าประชาชนเขาก็บอกว่าอีกแล้วตั้งกรรมการอีกแล้ว MOU อีกแล้วจะดึงเรื่องไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะทำสักทีอาจารย์มองยังไงหรือท่านนายกเขาดึงจริงๆอาจารย์
<laughs> MOU MOU ไม่ต้องทำหรอกครับ เพราะหน่วยราชการคือหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับของรัฐบาลอยู่แล้วนายกก็สั่งได้ รัฐมนตรีที่ดูแลแต่ละกระทรวงก็สั่งได้ มันไร้สาระนะที่ประเภทว่ามาสร้างภาพว่าเซ็น MOU ต่อกัน ถามว่าไม่เซ็น MOU คุณไม่ทำงานหรือต้องถามประโยคนี้นะ ฮะ ถ้าไม่เซ็น MOU ต่อกันแล้วคุณไม่ทำงานเนี่ยผมว่าเขาบ้าไปแล้วอะพูดตามตรง นะเพราะหน้าที่คุณต้องทำงานและหน้าที่คุณเป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายการเมืองที่กำกับดูแลอยู่แล้วคุณก็สั่งการให้มีการทำงานอย่างจริงจังได้ นะครับผมไม่เห็นประโยชน์ของการเซ็น MOU วันนี้ นะครับ ได้เพียงแค่ท่าทีที่จริงจังมากขึ้นซึ่งก็ไร้สาระ <laughs> เพราะว่า <laughs> คือการเซ็น MOU คือคนซึ่งประเภทว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับของเรา เขาเป็นคนต่างประเทศเป็นหน่วยงานต่างชาตินะเลยต้องเซ็น MOU ต่อกันนะว่าจากนี้ไปเนี่ยมีความเข้าใจต่อกันนะจะทำงานร่วมกันต่างๆเอาง่ายๆเนี่ย ผมเคยอยู่มหาวิทยาลัยเราไปเซ็น MOU กับใครอ่ะเราไม่ได้เซ็นกับไอ้ลูกน้องของเราเองที่อยู่ภายในหน่วยงานเราถูกไหมแต่เราเซ็นกับมหาลัยอื่น นะที่เขาอาจจะต้องมาทำงานร่วมกับเราในอนาคตอย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมไปเซ็นธรรมศาสตร์ไปเซ็นกับมหิดลธรรมศาสตร์ไปเซ็นกับมหาลัยต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนี่คือเซ็น
ครับ
MOU มีที่ไหนครับอธิการเซ็น
ครับ
MOU กับเจ้าหน้าที่ภายในมหาลัยธรรมศาสตร์ ไร้สาระเข้าใจความหมายไหม
ครับ อาจารย์ผมกะว่าผมจะเลียนแบบท่านนายกนะฮะผมว่าจะเอาลูกน้องในบริษัทสัก10คนเนี่ยมาเซ็น MOU แล้วก็รับปากว่าจะทำงานตามที่ผมสั่ง
ไม่ต้องไม่ต้องฮะไม่ต้องฮะ ไม่ต้องเลยครับสั่งให้ลูกน้องทำไม่ทำไล่มันออกครับ
ก็นั่นน่ะสิอาจารย์ผมก็เลยงงๆ
ใช่ไหม นะฮะคุณจะไปเซ็น MOU หาสวรรค์วิมานอะไรเหรอครับ
และ คืออย่างนี้อาจารย์
นะครับในเมื่อเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณ นะ นะมีที่ไหนอ่ะ ไร้สาระมาก
มีคนบอกว่าจริงๆท่านนายกเนี่ยควรจะทำ War Room ให้หน่วยงานทั้งหมดเนี่ย War Room แล้วก็ให้ท่านนายกเป็นประธานนายกจะได้สั่งเผื่อปปงเนี่ยเผื่อจะไปทำงานและไปติดตอคนนู้นคนนี้นายกจะได้คอยเขี่ยตอหรือเท้าถีบตอไปให้อย่างนี้ท่านนายกก็ ให้ต่างคนต่างทำงานเขาไม่เจอตอแล้วเขาจะทำยังไงอะคะเขาก็ต้องหยุดเท่ากับงานไม่เดินไม่ได้อย่างนี้เท่ากับท่านนายกปล่อยให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยออกไปเจอตอเองเหรอคะอาจารย์อย่างนี้อะคะ
คือมันก็เป็นเรื่องของการที่ว่าฝ่ายการเมืองจะมี ทีท่าท่าทีที่เอาจริงเอาจังต่อการจัดการเรื่องนี้แค่ไหนอย่างไรนะฮะ การเอาจริงเอาจังก็คือว่าจะต้องใช้ทุกกลไกของรัฐเท่าที่มีอยู่เนี่ยในการจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วก็แต่ว่าทุกกลไกเนี่ยถ้าต่างคนต่างทำก็ต้องสร้างกลไกในการประสานขึ้นมา หรือถ้าหากว่าทำไปแล้วเนี่ยเขาติดขัดอย่างไร คุณเป็นฝ่ายการเมือง คุณก็จะต้องหาวิธีการในการสนับสนุนเขาให้เขาทำงานด้วยความคล่องตัวด้วยความสะดวกมากขึ้น ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือบทบาทของคุณ ในฐานะฝ่ายการเมืองนะฮะไม่ใช่ประเภทว่า <laughs> เรียกมาเซ็นสัญญาต่อกันนะครับ ผมฟังแล้วผมไม่โอเค
อาจารย์ให้กี่คะแนนนะสอบตกไหมคะ
คือถ้าแก้ปัญหาสแกมเมอร์โดยเซ็น MOU เนี่ย ยังไงอะ เต็ม10เหรอ ผมให้0
อือฮึ อาจารย์ให้0ใช่ไหมคะ
นะ ให้0เลยครับ เพราะมันไม่ใช่แนวทางในการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง มันเป็นแนวทางในการสร้างภาพอย่างเดียว นะครับ
อืม
แต่อย่างที่ว่าเนี่ย อย่างที่คุณนุเสนอเนี่ยทำวอลลุ่มสิ นายกนั่งหัวโต๊ะสิเลือกจะมอบหมายรองนายกใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ ที่สังคมรู้สึกว่าเขาน่าจะเอาจริงเอาจังนะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นสแกมเมอร์เองนะ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ มาทำหน้าที่เป็น ประธานนั่งหัวโต๊ะ เพราะนายกเองคงไม่มีเวลา ทั้งหมดที่จะไปทุ่มเทในเรื่องพวกนี้นะครับ ก็ต้องหาคนที่ไว้วางใจได้นะครับ มาทำหน้าที่ในเรื่องพวกนี้ รองนายกมีตั้งหลายคน ก็หยิบขึ้นมาสักคนหนึ่ง ซึ่งสังคมรู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่มีนอกไม่มีใน เอาจริงเอาจัง แล้วก็สั่งการได้ ในขณะเดียวกันนายกเองก็อาจจะร่วมประชุมบางครั้ง แล้วก็มอบนโยบายไปนะครับ ว่าจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมว่าท่านเองท่านก็คงอยากจะตั้งใจทำงานแหละ แต่เพียงแต่ว่า ฝ่ายที่เขาเสนอว่าให้ทำสิ่งนี้เนี่ย อาจจะคิดสั้นไปหน่อยมั้งคิดง่ายไปหน่อยมั้งก็จะทำให้แทนที่จะเป็นผลดีก็กลับถูกด่า นะ คือแทนที่คนจะชื่นชมนะโอ้ยเซ็น MOU ต่อกันแล้วนะครับ ต่อไป รัฐบาลคงทำงานอย่างจริงจังมากขึ้น นะฮะแค่คิดในเชิงตรรกะก็ผิดแล้วฮะ นะฮะเซ็น
อืม
MOU กับลูกน้องมีที่ไหนนะ
อย่างงี้อาจารย์ถ้าเกิดท่านนายกอนุทินเนี่ยไป MOU กับเกาหลีใต้ไป MOU กับญี่ปุ่นไป MOU กับจีนไป MOU กับอเมริกาอย่างเงี้ยอาจารย์คิดว่าคนจะตบมือให้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกได้ ใช่ คือทำกับคนนอก ที่เราจำเป็นจะต้องอาศัยศักยภาพของเขาในการมาช่วยในการทำงาน เฮ้ยเซ็นกับอเมริกาเขามีกลไกในการไป สืบเสาะต่างๆตรวจจับตามที่ต่างๆได้เช่นกับเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการจัดการเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมเช่นกับจีนจีนก็อยากเสียหายในเรื่องพวกนี้ก็อยากที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จอาจจะส่งเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาช่วยส่งกำลังคนเข้ามาช่วยนี่ไงคือเซ็น MOU กับหน่วยงานที่เขามีศักยภาพในการทำแต่เซ็นกับลูกน้องเซ็นไปหาสวรรค์วิมานอะไรอะ
เหนื่อยกับท่านนายกอนุทินจริงๆอาจารย์มาทีเรื่องหนึ่งอาจารย์คิดว่าพรรคประชาชนเนี่ย มีหลักฐานเด็ดเรื่องคุณธรรมนัสไหมครับ หรือว่าเป็นแค่ข้อกล่าวหา หรือว่าอุบไตไว้ก่อน
ไม่มี ไม่มี
ฮะ
เชื่อว่าไม่มีถ้ามีก็จัดการ
<chuckles>
เลย นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องซึ่งจำเป็นจะต้องเอาคนซึ่ง มีปัญหาออกจากระบบดังนั้นถ้าว่ามีเนี่ยจัดการเลยนะครับ จะใช้กลไกในสภาจะใช้กลไกที่จะแจ้งไปยังนายกรัฐมนตรีจะใช้กลไกของศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระต่างๆก็จัดการเลย นะครับแต่เชื่อว่าไม่มี
แล้ว นักการเมือง7คนที่บอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยให้ข้อมูลมาแล้ว นักการเมืองบ้านเรา7คนอาจารย์คิดว่ามีข้อมูลนี้จริงไหมหรือไม่จริงแล้วก็บอกว่าท่านนายกเนี่ยมีข้อมูลแล้วเขาส่งมาให้แล้ว
ก็ยังไม่ ใครเป็นคนพูดเหรอครับ ว่านายกได้แล้ว
ข่าวก็เห็นเขาพูดกันในโซเชียลอะไรต่างๆนานามากมายก็เลยอยากรู้ว่ามันจริงไม่จริงฮะนักการเมือง7คนที่พัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์
เราไม่รู้ณวันนี้เราก็ยังไม่มีชื่อออกมาหรือแม้กระทั่งชื่อนายกรัฐมนตรีในอดีตก็ลอยไปลอยมานะครับ เราก็ยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนเราเห็นเพียงแค่ภาพเดียวคือภาพที่คุณทักษิณแล้วมีคุณธรรมนัส ไปคุยกับบุคคลคนหนึ่งซึ่งเขาก็บอกคนคนนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็เหตุการณ์ เดียวที่เราเห็น นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วคุยกันคุยเรื่องอะไรเราไม่รู้แต่ถามว่าเป็นการคุยที่ผิดปกติไหมก็ผิดปกติอยู่เพราะว่าต้องไปกินข้าวกันที่แถวแถวราชประสงค์แล้วคุณธรรมนัสก็อยู่ทำเนียบก็อุตส่าห์วิ่งมากินข้าวด้วย มันก็ถือว่าไม่ใช่เรื่อง กินข้าวแบบธรรมดาสามัญ นะครับ ก็คงมีเรื่องคุยแต่คุยเรื่องอะไรเราไม่รู้
วันนี้เราไม่รู้แต่วันต่อไปเราอาจจะรู้อ่ะทีนี้เรื่องของการปราบสแกมเมอร์อาจารย์มองพรรคเพื่อไทยยังไงฮะดูเหมือนพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ แบบดูพลังน้อยกว่าพรรคประชาชนนะฮะดูเหมือนไม่ค่อยมาจัดการเรื่องสแกมเมอร์เท่าไหร่เลยฮะหรือว่ามันเป็นการหยิกเล็บและเจ็บเนื้อครับ
คือเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขา อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่เพราะว่าในภาพของการพบปะกันก็เห็นภาพชัดเจนเป็นคุณภาพของคุณทักษิณใช่ไหมดังนั้นก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นไปได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็คิดว่าเขาก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่า คือมุ่งที่จะไปสร้างความเชื่อถือให้กับพรรค ในเรื่องอื่นๆนะครับโดยไม่หยิบเอาประเด็นไปโจมตีในเรื่องพวกนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าพรรคเพื่อไทยพยายามที่จะบอกว่า เริ่มที่จะ เสนอนโยบาย ใหม่ๆเกิดขึ้นเสนอคำขวัญใหม่ๆจะไปไกลให้กว่าพระจันทร์อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมอะไรทำนองนี้นะครับซึ่ง หลายคนบอกว่าอย่าไปไกลถึงขนาดนั้นเลยเอาใกล้ๆก็พอนะครับทำให้สำเร็จแต่ว่านี่คือการหยิบเอาเรื่อง ที่พรรคเพื่อไทยเองอาจจะมองว่าอย่างที่หนึ่งคือรักษาไม่ให้เลือดไหลออกไปอย่างที่สองคือสร้างความเชื่อถือให้แก่ประชาชนนะครับว่าขณะนี้เนี่ยกรรมการชุดใหม่หัวหน้าพรรคคนใหม่นั้นเนี่ย น่าจะเป็นทางออกเป็นความหวังที่ทำให้ประชาชนกลับมาศรัทธาแล้วก็เชื่อถือมากขึ้นเขาเล่นเกมพวกนี้แล้วเขาก็จะไม่ไปเล่นเกมของการที่จะไปซัดใครต่อใครให้มากมายก็มีอยู่บ้างนะฮะเพราะว่าโฆษกคนใหม่เขาก็ค่อนข้างจะฝีปากดีพอสมควร
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับ แล้วโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับต้องถามถึงพรรคส้มนะครับว่าถ้าพรรคส้มมีส้มไม่มีเทาเนี่ยพรรคส้มต้องมีหลักฐานชัดๆนะครับถ้าจัดการกับใครเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันจะเพียงข้อกล่าวหาลอยๆเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับและที่สำคัญคือข้อกล่าวหาลอยๆไม่สามารถที่จะจัดการใครได้มันก็แค่ลมปากเท่านั้นเองนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @tv999